คนมาติดตามเรื่องของเอ่อเรื่องราวที่คึกคักเมื่อวานนี้ในโลกออนไลน์ก็คือน้องหงส์ดำของอบจที่หายไปตอนนี้เจอแล้วนะคะ
อืม ครับ อืม
ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีช่วยกันใช้แหทอดจับหงส์ดำที่บินหนีเพราะตกใจเสียงพลุจากอ่างเก็บน้ำหนองเขียวของสวนอบจเชียงใหม่ซึ่งไปพบในคลองชลประทานกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งจากประชาชนที่พบหงส์ดำนะคะเขาบอกว่าน้องหงส์เนี่ยตกใจเสียงพลุที่บินหนีมาจากอ่างเก็บน้ำหนองเขียวที่อยู่ในสวนสาธารณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเขาเนี่ยไปพบที่บริเวณคลองชลประทานใกล้กับสี่แยกภูคำในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะจึงช่วยกันนำแหมาเป็นอุปกรณ์ในการจับหงส์ดำซึ่งประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็พากันมามุงดูแล้วก็ถ่ายภาพความน่ารักของน้องหงส์ดำค่ะซึ่งร่วมลุ้นให้จับกลับไปยังที่ปลอดภัย
ทางด้านของนายยุทธนาลิมเลิศหัวหน้าฝ่ายเครื่องจักรกลองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้บอกครับว่าตอนแรกเนี่ยเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนหงส์ดำได้ตกใจครับแล้วก็บินหนีไปสี่ตัวเมื่อคืนก็ถูกไล่ต้อนมาอยู่อ่างเก็บน้ำห้วยหยวกสองตัวแต่ก็ยังตกใจเสียงพลุอีกนะครับก็ทำให้บินจากอ่างเก็บน้ำห้วยหยวกไปรวมอยู่กับฝูงหงส์ดำที่อ่างเก็บน้ำหนองเขียวส่วนอีกตัวเนี่ยบินหายไปทำให้หงส์ดำจากที่เลี้ยงไว้ทั้งหมดแปดตัวเหลือหงส์ดำห้าตัวครับส่วนอีกสามตัวตามจับได้ที่คลองชลประทานหนึ่งตัวและยังเหลืออีกสองตัวที่มีชาวบ้านพบที่หนองน้ำในพื้นที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับกำลังส่งเจ้าหน้าที่ไปตามจับส่วนหงส์ดำที่ใช้แหทอดจับตัวนี้นะครับก็จะส่งไปดูแลอนุบาลที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีก่อนเป็นการชั่วคราวครับจนกว่าการจัดงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามจะแล้วเสร็จเพื่อไม่ให้หงส์ดำตกใจบินหนีไปอีกส่วนหงส์ขาวอีกหกตัวที่เลี้ยงไว้ในอ่างเก็บน้ำหนองเขียวก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ